อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Inter Dumping on Tour ครับ โอ้ย น้ำ
โอ้หนาวันลางอยู่
เจอกันในยามเช้าครับเวลาหกโมงนะครับ เรามาดูบ่อดินครับ ดูครับวิ่งในน้ำเลยครับ
รถแรง
บอกว่าอย่าปัดน้ำคุณลงแหมไว้ถ้าอาบแหม
บอกมันเอาขึ้นเลยแรงได้เพราะแรงกระซังเอาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ต่อหน้าเขาเกิดมาดาเลย
เอาข้างล่างเป็นลูกรังนะครับ มันก็เลยออกน้ำมีน้ำออกมานะครับ เอามาครับปากล้องครับ โอ้ยลื่นครับ เอาให้มันฮอดแม่
รอดเนี่ย
บ่ฮอดเด้น่ะ
ไม่วะ
เอาไหม <laughs> ลื่นครับลื่นครับ อ้าวถึงที่ครับ อ้าวปากล้องอ้าวอ้าวเสียตูดแล้วครับ กับบ่อดินลื่นๆครับฝั่งนั้นก็มีน้ำนะครับ ฝั่งนี้ก็มีน้ำนะครับ เอามาแล้วครับ ลูกพี่บัง อ๋อ เบิ้ลตัดก็ได้เบิ้ลตัดก็ได้ นี่ หก เอ็ม หกศูนย์ นะครับคันนี้ เอา เอา เอาเอ้ย เรียบร้อยอยู่ <laughs> เสียง หอนหวานๆนะครับตอนเช้าๆของเสี่ยบังนะครับ อ่ะแล้วก็เข้ามาเอาดินนะครับ ลื่นแล้วครับ มันไม่ติดนะครับแต่ว่ามันลื่น เอาเสี่ยบีก็มาแล้วครับ วิ่งไม่ไกลนะครับวิ่งไม่ไกล ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรครับ ขาเดียวนะครับไปกลับก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ช่วงนี้ก็เอาดินยากหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำก็ยังไม่แห้ง เอา ดินหนืดดินไม่หนืดนะครับแต่ว่า มันลื่นนะครับ ให้ติดไม่ติดนะแต่ว่ามันลื่น ออกตัวไม่ได้นะครับ ไปถึง หน้างานก็ลื่นเหมือนกันนะ รถไถเนี่ยเกตไม่ทันเลยต้องเอารถไถมาช่วยสองคัน นะครับ เสียบังมาแล้วครับ ไหนไหนฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย เสียบังครับ นะครับไม่ไกลนะ ผมว่า มานี่ประมาณสองร้อยเมตร นะครับ สองร้อยห้าสิบอ่ะ เผื่อคิดผิดนะ ก็ ซ้ายมานี่ก็ ข้างหน้าก็จะถึงแล้วครับ ใช้เวลาจากบ่อดินมาเทก็ประมาณ ประมาณห้านาที ไปกลับนะ ห้านาทีครับเนี่ย เนี่ยผมวิ่งมาเนี่ยประมาณสองนาทีแล้วนี่ สองนาทีสิบสองวิ นะครับอ่ะ นี่ครับรถไถเอาเดี๋ยวเราพาไปชมรถไถเลย หกหนึ่งศูนย์ นะครับหกหกหนึ่งศูนย์กับ เก้าห้านะครับ ทีครับ เอาเดี๋ยวเราพาไปชมครับ รถไถสองคันนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์กับเก้าห้าสี่ศูนย์ครับ ไปชันกันครับ เอาครับ โอ้โห เผาเดียวครับ อย่างดูเดือดครับวันนี้ จัดรถไถมาสองคันนะครับ โอ้ดินเหนียวครับ เอา เอาแล้วครับ ฆ่ากันชัดๆครับป๋าบอก อย่าดีๆเอาฝั่งนั้นก็ดันครับ แม่ โอ้ย เอาครับ ฝั่งนั้นก็ดันยังดูเดือดครับ เอา เอา ยังดุครับ ของคันสายโหดครับ เอา ดูครับผมเต็มเลยครับ นี่ครับ เนื้อที่ก็ประมาณห้าไร่ครับ สูงก็ประมาณสี่เมตรนะครับ เอา ดูครับ เอ้ยดินเหนียวครับ เอา โอ้ยยังดูเดือดครับ เอา เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ